สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม That's not my neighbor แปลว่านะครับ มันไม่ใช่เพื่อนบ้านของฉันนะครับ วันนี้นะครับผมจะได้รับบทบาทเป็นพี่ยามนะครับที่เฝ้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะครับจะมีตัวปลอมหรือว่า doppelganger นะครับพยายามเข้าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ครับ เราจะสามารถจับผิดตัวปลอมได้หรือไม่ ไปลุยไปพร้อมกันครับเพื่อนๆ Let's go สวัสดีครับผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ก่อนเริ่มคลิป กรุณากดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ตาดำๆได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ วิดีทัศน์ที่ทุกคนจะเห็นต่อไปนี้นะครับ จัดทำมาโดยองค์กร ดี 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 เพื่อการศึกษาและทำงานในองค์กรนี้ โอ้โหอะไรวะน่ะน่าเกลียด สวัสดีครับ ถ้าคุณกำลังดูวิดีทัศน์ต่อไปนี้ คุณกำลังจะเข้ามาทำงานที่อพาร์ตเมนต์ของเรา งานของคุณคือการตรวจสอบคนที่เข้าอพาร์ตเมนต์ว่าเป็นลูกบ้านของคุณหรือไม่ หรือว่าเป็น doppelganger ทุกคนต่างรู้ดีว่า doppelganger นั้นมีความสามารถในการปลอมตัวดีเยี่ยม พวกมันจะพยายามปลอมตัวเป็นคนใดคนหนึ่ง และอ้างเป็นคนคนนั้น แต่ว่าพวกมันบางตัวก็ไม่ได้ทำได้ดีขนาดนั้น จึงทำให้เกิดจุดบกพร่องขึ้น และเป็นที่สังเกตได้ชัดเจน คุณจะต้องสังเกตอย่างละเอียดและให้ความสนใจเกี่ยวกับรูปลักษณ์หน้าตาของเพื่อนบ้านของคุณให้ดี และอย่าลืมเช็คเอกสารของเพื่อนบ้านของคุณทุกๆคนตาม checklist ด้วย เพราะว่าคุณไม่สามารถพลาดได้แม้แต่ครั้งเดียว มันหมายถึงความเป็นความตายของทุกคนที่นี่ และนี่คือโครงสร้างของออฟฟิศของคุณ มา เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละอย่างทำงานอย่างไร อย่างแรกนั้นคือ หน้าต่างรักษาความปลอดภัย อย่าลืมดูให้ดีว่าเพื่อนบ้านของคุณมีหน้าตาเป็นยังไง และปกติหรือเปล่า ด้านขวาที่กระพริบแวบๆอยู่ตรงนี้ คือแฟ้มเอกสารของลูกบ้านแต่ละคนในแต่ละชั้น มีทั้งหมด สาม ชั้น สามารถเลือกได้ว่าจะทอดน้ำปลาหรือผัดกะเพรา หยอกเล่น บนโต๊ะนี่คือ checklist ที่คุณต้องตรวจสอบ มีทั้งรูปร่างหน้าตา เอกสาร เอกสาร และเอกสาร ช่องด้านหน้าของคุณนั้น คือช่องสำหรับการส่งเอกสารจากลูกบ้าน ถ้าคุณแน่ใจแล้วว่าลูกบ้านคนนี้ไม่ใช่ doppelganger คุณก็สามารถกดปุ่มที่อยู่บริเวณด้านขวามือนี้ เพื่อให้ลูกบ้านของคุณเข้าไปในอาคารได้อย่างสบายใจ แต่ว่าถ้าคุณจับได้ว่ามันเป็น doppelganger ล่ะก็ ให้รีบกดปุ่มด้านซ้ายมือนี้ และรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ ดี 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 โดยการโทรไปที่เบอร์ สามสามหนึ่งสอง โดยการใช้โทรศัพท์ด้านล่างซ้ายมือนี้ และคุณยังสามารถใช้โทรศัพท์นี้เพื่อโทรหาลูกบ้าน เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ งานของคุณนั้นสำคัญมากๆ มันหมายถึงความเป็นความตาย ทำทุกอย่างให้ถูกต้องด้วยล่ะ อย่าลืม และสุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับเฮนรี่ พนักงานดีเด่นในเดือนที่แล้ว เขาไม่ได้ทำงานได้ดีนักหรอก แต่ว่าเฮนรี่เป็นยามคนเดียวที่มีชีวิตรอดตอนนี้ เพราะนอกนั้นอยู่ในท้องของ doppelganger หมดแล้ว เป็นอย่างเฮนรี่ แต่ดีกว่า หมายถึงอร่อยกว่าหรือเปล่า <laughs> อร่อยกว่าเฮนรี่ มาแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้คือออฟฟิศของเรา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จ็อบใหม่ของนาย ยินดีด้วยที่ได้มาทำงานที่นี่ ควรยินดีไหม อย่างที่นายเห็นในวิดีทัศน์นั่นแหละ นั่นคือหน้าที่ของนายในการยืนยันตัวตน และนี่คือรายชื่อของคนที่ขอเข้าพักในวันนี้ แต่มันก็อาจเป็นไปได้ว่าคนที่มาขอเข้าพักในวันนี้ อาจจะไม่อยู่ในรายชื่อนี้ก็ได้ ในทุกๆ ครั้งที่นายทำงาน ให้เช็คตาม checklist และอย่าลืมติ๊กถูก และติ๊กผิด หากเขาคนนั้นไม่มีเอกสาร ให้ถามคำถามอย่างละเอียดทุกคน และรวมถึงการยืนยันตัวตนด้วย ไอ ดี และใบคำขอที่มีการรับรองจากองค์กร ดี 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 และอย่าลืมดูวันหมดอายุด้วยล่ะ ตอนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าห้าห้า เอาล่ะ ขอให้โชคดีกับงานใหม่ เจอกัน ขอบคุณครับลูกพี่ อ่าครับ ลูกพี่ไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูเอกสารกันสักหน่อย อันนี้เป็นของชั้นหนึ่งคนมาละ ใครเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ชื่อคุณโลอิสสติงกี้ อยู่ชั้นหนึ่งห้องหนึ่งใช่ไหมครับ คุณโลอิสสติงกี้ เป็นคนพักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ออกไปเพื่อหาคุณแม่นะครับ โอ้เขาออกไปหาคุณแม่มา ไอ ดี สองสามหกห้าหนึ่ง โอเค checklist แป๊บหนึ่งอ่า ตรงปกนะครับ แล้วก็ใบคำขอมีไม่มี ไอ ดี โอ้ ฉันลืมให้ ไอ ดี เธอน่ะ สองสามหกห้าหนึ่ง โอเค ตรงครับ เชิญครับ คุณโลอิส เอ๊ะ เมื่อกี้เราลืม เราลืมดูวันหมดอายุหรือเปล่า เออ ช่างมันเถอะนะ คนต่อไปเชิญครับ โอเคครับ สวัสดี เอ้า หุ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย ลืมปิดประตู โอ้ย ตายแล้ว คุณเองกัสไป โอ้โห สวัสดีตอนเที่ยง ชัดเลย <laughs> ทำไมคุณคอยาวจังครับวันนี้ เอ่อ คุณแองกัส โอ้โห ไม่ใช่ละ แองกัสเพิ่งไปละกี้ แม่เอาซะเนียนเลย คุณแองกัสตัวปลอมครับ เดี๋ยวผมมานะครับแป๊บหนึ่ง เอาแล้วรีบโทรหาเจ้าหน้าที่ดีๆด่วน เบอร์สามสาม หนึ่งสอง สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่ดีๆพอดีผมเจอคุณแองกัสครับ เขาคอยาวเหมือนยีราฟเลย ตอนนี้เขาอยู่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์ผมครับ มาจับด่วน กำลังมาเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ รีบมาเลยนะครับพี่ โอ้โห ปลอมตัวไม่เนียนนะ ไปเรียนมาใหม่สงสัยไปดูยีราฟที่สวนสัตว์มาแน่ๆ คอเลยยาวขนาดนี้ เราจัดการเคลียร์เรียบร้อยแล้ว นายทำงานต่อได้เพื่อน ขอบคุณมากครับลูกพี่ เจอกันครับ โอ้โห ปลอมตัวไม่เนียนเกินน่ะนะ <laughs> นี่ คุณแองกัส เก้าแปดแปดสี่ห้า เอาน้องนักเรียนมา สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหนู อ่า เลขสามสี่สี่หกสองนะครับ หมดอายุแปดห้า โอเค ยังไม่หมดอายุ อยู่ชั้นสองห้องสี่ ไหนดูซิ เลขสามสี่สี่หกสองตรงนะครับ จมูกเล็ก โอเค หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย น่าจะอยู่กับคุณแม่นะครับ ดูจากแววแล้วถูกต้องหมดเลย อ่า มีคำขอไหม อ่ามีคำขอด้วยสองทับสี่โอเคไปเลยเชิญครับ ปลอดภัยครับคนนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาต่อเลย คนต่อไปเชิญครับผม มาแล้วโอ้ทหารหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีตอนกลางวันครับคุณทหารชื่อคุณสตีฟรัตบอยนะครับรัตบอย รัตบอยสตีฟโอเคห้าห้าเก้าหกห้านะครับเลข เก้าเก้าห้าหกห้าตรงครับปีหกหก ชั้นสามห้องสามโอเคไปเชิญครับผม ปิดประตูด้วยห้ามลืมปิดประตูเด็ดขาด เดี๋ยวหลุดเข้าไปยุ่งเลย อ่าคนต่อไปว้าวสวยด้วยนะเนี่ยคนนี้ สวัสดีครับคนสวยเอ่อคนสวยไม่มีไม่มีคำขอเหรอครับโทษนะครับพอดีเธอไม่มีคำขอนะครับเป็นไปได้เหรอคะฉันไม่มีคำขอเข้าพักวันนี้เหรอมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆฉันแน่ใจเลยว่ามันต้องมีชื่อฉันอยู่ในนั้นน่ะช่วยดูอีกทีได้ไหม มันไม่มีนะครับแต่ว่าคุณอ่าเซเลน เซเลเน่เหรอครับคุณเซเลเน่ เอ่อหกเก้าห้าหนึ่งสี่ ไหนดูซิ เซเลเน่อยู่ขวามือ หกเก้าห้าหนึ่งสี่มีไฝอยู่ด้านขวา ไฝเหรอครับ เดี๋ยวนะ ไม่มีไฝ ชัดเลยตัวปลอม <laughs> ไม่ได้ปลอมไฝมาสามสามหนึ่งสอง doppelganger ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอาแล้วมันไม่ได้แต้มไฝมาเรียบร้อยเลย <laughs> สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ ผมเจอคุณเซเลเน่ตัวปลอมครับ เขาไม่มีไฝอยู่ด้านขวาเราจัดการให้นายเรียบร้อยแล้วนะพวกนายทำงานได้ดีมากเอาไว้เจอกันสู้ๆสู้ๆครับ โอ้โหเพื่อองค์กรดีๆครับผมบอกเลยว่าไม่มีทางพลาดครับเพื่อนๆเรานี่มันฉายาเหี่ยวเยี่ยวเล็ด เห็นหน้าแล้วเยี่ยวแทบเล็ดตาเธอเป็นอะไรครับน่ะ ใครวะเนี่ยเดี๋ยวขอถามก่อน คุณครับตาคุณเป็นอะไรครับน่ะ ตาฉันเหรอ ฉันตกแต่งใหม่ให้มันมองเห็นได้ดีขึ้นน่ะ โอ้โห <laughs> มองเห็นดีเกินไปนะครับน่ะเอาเสมือนหอยทากเลยนะครับคุณมีอา <laughs> ไปละ โทรหาสามสามหนึ่งสองด่วน สวัสดีครับลูกพี่พอดีผมเจอคุณมีอาตาหอยทากครับผม เขาบอกผมว่าเขาต้องการมองเห็นได้ดีขึ้นครับเขาก็เลยยืดตาออก โอเคเราจัดการคุณมีอาตาหอยทากให้นายแล้ว สู้ๆทำงานต่อไปเพื่อน โอเคครับ แม่ไอเรามันทำงานดีเกินไปซะด้วย ดูสิ บอกเลยว่า doppelganger นี้ไม่สามารถอือหือดูแขน ดูแขน แขนเธอเป็นอะไรอ่ะ ฮะ ขอโทษนะครับแขนคุณเป็นอะไรครับแขนฉันเหรอใช่ครับ พอดีว่าเอิ่ม เอิ่มอะไรเอ่ย ฉันออกกำลังกายมากเกินไปหน่อยเมื่อวานนี้ มันก็เลยเป็นแบบนี้น่ะ ควรไปโรงพยาบาลไหม ไม่ควรมาที่นี่นะคุณเอเลนอย คุณเอเลนอยครับ ไปโรงพยาบาลเถอะมา สามสามหนึ่งสอง สวัสดีครับลูกพี่พอดีผมเจอคุณเอเลนอยครับเขาแขนเปี้ยเลยบอกว่าเมื่อวานออกกำลังกายหนักไปหน่อยครับผมมารับหน่อย เรียบร้อยแล้วนะเราจัดการรับคุณเอเลนอยไปเชือดอุ้ยไปรักษาเรียบร้อยแล้วทำงานต่อได้พวก ขอบคุณครับพี่ เรียบร้อยคุณเอเลนอยตัวปลอม แขนเปี้ยมาเลย แม่ เอาใครวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ มีอะไรช่วยไหมครับ คุณรู้จักความหมายของชีวิตจักรวาลและทุกสิ่งหรือเปล่า ตอบ ชีวิตเหรอเอาจากเพลงได้ไหมเพราะชีวิตคือชีวิตนะ Life is life ถูกต้องเปล่า ไม่ถูกโอเคแล้วยังไง ลาก่อนเพื่อน ลาก่อนครับ ใครวะเนี่ย เพราะชีวิตคือชีวิต แล้วผิดซะด้วยนะเอามาแล้วสวัสดีตอนเที่ยงครับเออคุณไม่มีในรายชื่อขอข้าววันนี้นะครับขออนุญาตถามนิดนึงอุ้ย โอ้โหทำไมหน้าตาดุขนาดนั้นล่ะ เย็ดโด ฉันไม่มีรายชื่อเข้าพักในวันนี้เหรอ แย่เลยแบบนี้ฉันก็เลยโดนจับได้เลยทีนี้ แล้วนายจะทำยังไงต่อล่ะพวกนายจะโทรหาเพื่อนของนายดีๆอย่างนั้นเหรอ แต่นายจำไว้เลยว่าพวกเราจะไม่หยุด และสุดท้ายพวกนายจะถึงจุดจบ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 สาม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 หนึ่งสอง <laughs> ลาก่อนไอ้หนู ลาก่อน ฮัลโหลครับลูกพี่ผมเจอผมเจอ doppelganger ครับมันก้าวร้าวมากมันขู่ด้วยครับว่าจะฆ่าพวกเรามาจับด่วนเลยครับพี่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  มายัง เรียบร้อยไหมครับพี่ เรียบร้อยแล้วนายทำงานต่อได้พวกไม่ต้องกังวลมันทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนสู้ๆโอเคครับค่อยสบายใจหน่อยนะแม่มาขู่เราซะได้นะ สุดท้ายมันจะมาฆ่าเราใช่ไหมเนี่ย เป็นไปได้เหรอครับนะ สวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงครับผมอ่าไม่มีใน list ใช่ไหมขออนุญาตนะครับผมไม่มี list เข้าพักในวันนี้อย่างนั้นเหรอมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างก็ได้ ฉันควรจะอยู่ในรายชื่อนั้นนะ ช่วยดูอีกทีได้หรือเปล่า เออดูอีกทีเหรอครับ ชื่อคุณเอลฟ์ คาปูซินแคปูซิน คุณเอลฟ์คาปูซินอยู่ชั้นสามห้องสี่ ชั้นสามห้องสี่ น่าจะอยู่กับคุณภรรยาเก้าหกสามสี่เจ็ดนะครับมีเบอร์ด้วยสี่สองห้าแปดลองโทรถามสิ สี่สอง ห้า แปด มีคนรับหรือเปล่า ภรรยาเขาน่าจะอยู่บ้านไหม ใช่ปะ จะได้ถามว่าคุณสามี เอ้า คุณเอลพูดเอง ตายแล้วโป๊แตก ผมกับภรรยาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ตอนนี้ เราไม่ต้องการแขกในวันนี้เลย ขอบคุณมาก ชีพหายละ ตัวปลอม ลาก่อน <laughs> นายมันตัวปลอม สามสามหนึ่งสอง พี่ครับ รอบนี้มันปลอมเนียนมากเลยครับ นายเก่งมากที่จับมันได้ มันปลอมเนียนขนาดนี้นายยังมีไหวพริบในการโทรหา อันนี้ชมตัวเองล้วนๆเลย <laughs> เก่งมาก เจอกัน ไอเรานี่มันไม่ธรรมดานะ ขออนุญาตหมั่นไส้ตัวเองนะครับ ไหนดูซิว่าเหลือใครบ้าง เอานี่ไงคนสุดท้ายหรือเปล่า สวัสดีครับ คุณโรเบิร์ตสกี้นะครับ คุณโรเบิร์ตสกี้พีซแมนอยู่ชั้นหนึ่งห้องสอง เลขแปดเก้าเจ็ดสามศูนย์หมดอายุเจ็ดสาม น่าจะยังไม่หมด ไหนดูซิแปดเก้าเจ็ดสามศูนย์ตรงนะครับ น่าจะตรงทุกอย่าง เชิญครับคุณพีซแมน โอเค เท่านี้รายชื่อใน list นะครับ ทั้งห้าคนก็เข้าไปในนั้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปน่าจะเป็น อู้ อะไรติดอยู่ตรงแก้มครับคุณ แก้มซ้ายอ่ะ มันคืออะไรครับ ขอโทษนะครับ หนอนอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับ มันมีหนอนติดอยู่ที่แก้ม มันชื่อวอเตอร์ มีชื่อด้วยเหรอ ตั้งชื่อให้หนอนเหรอครับ อืม แล้วก็ใช้ไม่หยุดเลย <laughs> ไม่มีใน list โอ้โห คุณกอเรียนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ห้าหนึ่งสองสาม โอเค โทรด่วนเลย ถามสามีด่วน สามี สามีของเธอน่าจะรู้ว่าทำไมเธอถึงเลี้ยงหนอนชื่อวอเตอร์ไว้ที่แก้มซ้าย มา รับหรือยัง สวัสดีครับ โอ้โห คุณกอเรียรับเอง อีกแล้ว ชัดเลย ผัวกับฉันอยู่ที่ห้องตอนนี้ ไม่ต้องการแขกในวันนี้ โอเครู้เรื่อง ลาก่อนครับ คุณกอเรียและคุณวอเตอร์ <laughs> ลาก่อนครับทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ สามสามหนึ่งสอง สวัสดีครับลูกพี่ ผมเจอกอเรียตัวปลอมครับ พร้อมกับหนอนชื่อวอเตอร์ มาจัดการด่วน เรียบร้อยแล้ว เราจัดการหนอนของคุณกอเรียเรียบร้อย ทำงานต่อได้พวก ขอบคุณมากครับ หนอนคุณกอเรียน่ากลัวมากเลย ฟังดูแปลกๆ หนอนใช้ไม่หยุดเลย มาต่อ อ้าวคนสวยอีกแล้ว สวัสดีครับ คุณเอลินอยส์นะครับ มีฝ่ายอยู่ด้านซ้าย อยู่ที่ชั้นหนึ่งห้องสี่ครับ เอลินอยส์ โอ้คนนี้นะ ถูกต้องครับ มีฝ่ายอยู่ด้านซ้าย หน้าตาสาสวย เลขหนึ่งสี่เก้าห้าหก ดูบัตรประชาชนสิ หนึ่งสี่เก้าห้าหก ตรงนะครับ อ่า มีทุกอย่างยกเว้น list เข้าวันนี้นะครับ พอดีว่าฉันมีเหตุฉุกเฉิน ต้องไปทำงานด่วน เลยไม่ได้ขอเข้าวันนี้ โอเคครับ น่าจะไม่มีอะไรพลาดนะ ไปทำงานด่วนมาคุณเอลินอยก็เลยกลับฉุกเฉินนะครับ ไม่ได้นัดไว้ หกเก้าเก้าหก ลองโทรถามสิ หกเก้า เก้า แล้วก็หก คุณเอนอยรับเองแล้ววะ ใช่ปะ หรือว่าฝาแฝดเขารับ อ่าฝาแฝดเขารับครับ คุณเซเลเน่ครับ สวัสดีค่ะ คุณเซเลเน่พูด อ่า น้องสาวฉันไม่ได้อยู่ที่บ้าน โอเค เรียบร้อย เชิญครับ น่าจะปลอดภัย ไปละ น่าจะไม่พลาดนะครับ แต่ละคนที่เรา กองนั้นนะครับ มีคุณภาพ อือหือ หัวมันสมองของประเทศ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก ขออนุญาตนะครับ ถามถึงเอกสารและทุกๆอย่าง โอ้โห ดูสภาพ ไม่น่าจะคุยกันรู้เรื่อง ไม่มีปากนะครับ มีแต่ตาล้วนๆ ตากับสมอง <laughs> ใครให้ผ่านก็บ้าแล้ว แล้วก็ขยันพูดด้วยนะ ไอเราก็ถามเยอะไง ไปลาก่อน <laughs> น่ากลัว หัวมันสมองของชาติ สามสามหนึ่งสอง ด่วน พี่ครับ ผมเจอเรื่องประหลาด ผมเจอคนที่มีแต่สมอง ไม่มีหัว มาจัดการด่วนเลยครับพี่ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเคลียร์ให้นายเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวล ขอบคุณมากครับ มันน่ากลัวมากเลยครับ ปกติผมเจอแต่ คนที่ไม่มีสมอง <laughs> เหมือนผม ไม่ใช่แล้ว ไปใหญ่ละ เอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ย โดนฆ่าเหรอ เอ้า ตกลงเราตายเหรอครับ ผลประกอบการจับ doppelganger ได้เก้าตัว เพื่อนบ้านโดนฆ่าสองคน doppelganger หลุดไปสองตัว เฮ้ย สองตัวเลยเหรอ ตัวไหนครับเพื่อนๆ ถ้าใครรู้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้ารักกันชอบกันฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย